ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
หยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมา ค่อยๆเปิดอ่านมัน ในเนื้อความที่เธอบรรยาย ทุกครั้งช่างมีความหมาย ต่อฉัน ก็ไม่ รู้ อะไรทำให้เธอเปลี่ยน ก็ไม่รู้ เหตุใดเธอถึงลาเธอ เธอปล่อยความฝัน เป็นเพียงภาพในอากาศ แล้วเธอก็ไป เธอยังอยู่ตรง นั้นเธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลายคือความรู้สึก ฉันก็รู้ว่าเธอต้องไปสักวันหนึ่ง และที่ไม่ รู้คือความทรมาน ที่มันเกิดกับฉัน เธอยังอยู่ตรง นั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจ แตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ เพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ ก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ ก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ ก็มาดูอธิบายการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมจังหวะการเล่นในแบบหนึ่งห้องจะเล่นท่องตามกันครับ ดึงตบ ดึงดึงตบ จังหวะการเล่นในแบบหนึ่งห้องจะเล่นท่องตามกันครับ ดึงตบ ดึงดึงตบ ท่องตามกันครับจะเล่นดึงตบ ดึงดึงตบทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับผม คอร์ดแรกครับ G ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย 6 3 2 1 ก็จะ เล่น ดึงตบ ดึงดึงตบ คอร์ดอะไรครับ E minor ครับ ถุงตุ้ง ที่คอร์ด E minor ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่ซ้าย 6 3 2 1 ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดอะไรครับ A minor ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่ซ้าย 5 3 2 1 ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดอะไรครับ D ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่ซ้าย 4 3 2 1 ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ แค่นี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่2นะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก 0.75 นะครับ ฝึกช้าๆตามผมให้ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ
One, two, three, four.
ดึงตบ ดึง ดึงตบ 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 ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ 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 ดึง ตบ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  ดึง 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 ดึง ตบ ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม